ครับเดี๋ยวได้ช่อง kampan วันนี้ฝนก็ตกหนักเลยนะไม่รู้ว่าตกหนักเป็นเพื่ออะไร เออ ตกเยอะ แต่ว่าต้องรอถึงบ้านก่อนเดี๋ยวต้องรอ สักพักกว่าจะถึงบ้านนะครับ เออ นั่นแหละนู่นนู่น กิ่งไม้นะครับ
โอ๊ย
ต้องรอให้ถึงก่อน ตื้อตื้อ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงบ้านเลยอะ
ไป
แต่ต้องรออีกสักพักนะ
ปิดคลิปวิ่ง
อย่าวิ่งนาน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 นะ
ไม่เอารองเท้ามาเล่นทำไม
อืม
ก็อาบแล้วสกปรก
ตอนนี้เราก็มาสำรวจกันแต่นะครับตรงเนี้ย
ไปเหยียบ
ตรงนี้มาอะไรเปล่า
ไก่ขี้หมูขี้หมามาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เคยตรงรถเข้ามาก็ได้นะ ความจริงอะ
เออ ก็มาจับ
ไหนดูตรงนี้มีอะไรไหมไหม
จับจับ จับจนไป
อะไรเนี่ย
จับ
ไม่มีมั้ง แม็กแม็กแม็ก
ต่อย
เรียกว่าเราทำอะไร เออ
มาสไปเดอร์แมน มันรวมกับร่างพี่
มันยากมากเลย
มันรวมกับร่างพี่มา
อะไร มีอะไรไหม เออ จากรถเนี่ย
เข้าไป
อืม เดี๋ยวไปดูเพื่อนที่อยู่นะ ดูคนที่อยู่ด้านหลังก่อนนะครับ อืม นะ อ่ะ เฮ้ยดู มีน้องชาย ไปดู เล่นมือถือนะ หน้า อะไรไม่รู้ตลก อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่ชอบติดที่ชอบเล่น กับเรา
งานเข้า มองรถข้างหลังก็ไม่เห็น มึงก็บอกเปิดไฟเลี้ยวกูก็นำก้นมึงมาเนาะกูเห็นรถคันหน้าเนาะ คักแท้
อันนี้ตกเต็มเลย
เลี้ยวเสียตี
ฝนตกมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกอยู่
อืม มองไม่เห็นทางเลยเนี่ย
มันก็เลยไม่เปียก
มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อก
ปั่นไปช่วยแม่มองเลย
มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อก
ก็มองอยู่นะด้านซ้ายอ่ะ
อืม
มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อก มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกโดนตำรวจว่าไปหกที เอ๊ะ เอ๊ะ
ก็
โอ๊ยโอ๊ย เสียใจด้วยอ้าว
โอ้ มาบอกอะไรกันไม่ได้เด็กเนี่ย
เยี่ยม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 
เดี๋ยวก็รอสักพักหนึ่งเราจะได้นะลืมนะครับคือนิดเดียวนะนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านแล้วจนบ้านผมไกลมากไกลกว่าเมืองเนี่ยเนื้อไปห่างจากเมือง ไม่รู้ทำไมต้องกดห่างจากเมือง ตอนนี้ก็ดูบ้านเราก่อนนะครับ โอ้โหเปิดอะไรเนี่ย
เออเออ
โอ้ โอ้ น้อย
เนี่ยปานนั่งดีๆนั่งพิงข้างหลัง
ต้นไม้ต้นไม้ อะไร ในบ้านผมเอาไปดูบ้านนะครับ อืม
เจอทางเข้าบ้านเรายังเนี่ย
ยังเห็นอยู่เนี่ย
แม่ไม่เห็น
ตอนนี้ผมก็เจอทางเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวดิ เอ้ยหยุดหยุดหยุด ไม่รู้นะครับว่ารถมายัง มา ไปทางซ้าย นะครับเขาเรียกว่าทางเข้าบ้านผม ไรบ้านเนี่ยมันบัง มา จากเลี้ยวใช่ไหมฮึบ ฮึบ ดุบ ดุบ ดุบดุบ เวียนหัว ปิดหน่อย ไอ้ฝุ่นเนี่ย
บ้านเราหลัง
เพื่อจะได้เลย
บ้านเราหลังไหน
อืม
ป่านเห็นบ้านเราเปล่า
เห็นครับแม่ นี่ครับบ้านเราหลังนี้ครับบ้านเรามีธงสีฟ้ากับสีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เลยยัง
เหลือง เออ ไม่รู้นะครับคนที่อยู่ในบ้านตลอดชื่อเป็นเหมือนเราเขาชื่อหลอกโล ไม่รู้นะ ว่าอยู่ดีหรือเปล่า อาจจะไม่สบายก็ได้ เนี่ยบ้าน
ทำอะไรกันอ่ะ
อะไรเนี่ยไม่จะว่า
อัด
มาบังตลอด
อัดยาวขนาดนั้นก็ส่งไม่ได้
มาบัง บัง แล้วทีนี้คลิปเขายาวมั่งคลิปหนูไม่ยาวเลยเหรอ
อ่า
อืมเข้าแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นมาดูในบ้านเลยนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นบ้านแล้ว โอ้
วันอาชีพ
นี่ไง บ้านก็เจ๋งดี
ก็เจ๋ง
อืม อ่ะ ไฟไม่เปิดครับลืมครับ ผมวิ่งไปเปิดก่อน มัน เปิดไงโอเค เปิดละ ไปเปิดด้านหนึ่งก่อน วันนี้เพื่อนผมก็ตามมาด้วยครับ เป็นน้องแหละชื่อว่า แล้วตี้ นะครับผมชอบเรียกเสื้อขาวสนุกดี อืม ไปไปเลยไปเลย
แต่
นี่ไง ห้องนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ย
อะไรเนี่ยก่อนการเรียน
มันมีตัวอะไรเว้ย
อะไรเดี๋ยวต้องถามแม่ก่อน
รำคาญเลย
อืม อะไร จะมันแบบนี้
เขาบอกเข้าห้อง
ของเล่นนี่นะ สุดจังเลย เนี่ย
เบอร์มา
ของ มาอีกแล้ว ดูดิ ลากดีกว่าง่ายดีนะ ไปต่อ ไปเก็บแล้ว เอาแม่เรา แม่แม่ แม่ครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ไลฟ์สดอะไรมาดูดีไลฟ์สดอะไร
อุปกรณ์การเรียนเหรอ
ไลฟ์สดอะไรดูก่อน
อ่ะ
ไลฟ์ที่ไหน
นี่หนูไม่ได้ไลฟ์อัดคลิป
มั่ว
เอาเอาน้องน้อง
อุ้ยอุ้ยเจ็บบอสเจ็บบอสเจ็บบอส
โอ้ เดี๋ยวผมเนี้ยผมจะมา ดูน้องเล่นเกมล้อเล่นนะก็ขายในรถแล้วไป เดี๋ยวเลย ต้องอยู่ในห้องนี้ เดี๋ยวแชทได้ยัง หนูน้อย อ๋อ โอ้ กูเล่นของทำไมอ่ะ ของมีคมจะเล่นทำไม ครับ ถ้าอยากดูน้องผมเล่นอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ไอ้ต้นโดนัทมาแล้วบาย บาย
ทำ
ตูด
ควร